ขอฝัน
ขอบคุณที่ปกป้องแผ่นดินไทยด้วยชีวิต
ใฝ่ ใน
เกียรติยศของท่านจะไม่ถูกลืม
ฝัน เหลือเชื่อ ขอสู้ศึก
Thank you for defending Thailand with your life.
ทุกเมื่อ
Your honor will never be forgotten. The Thailand-Cambodia conflict.
ไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์ รมหอมกายใจ ขอฝ่าฟัน ของไทยด้วยใจทนง จะแน่วแน่แก้ไขในสิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผง จะยอมตายหมายให้ เกียรติดำรง จะปิดทอง หลังองค์ พระปฏิมา ขอฝันใฝ่ ในฝัน เหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อไม่